สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมรุ่งลำไยนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำเรื่องการ ป้องกัน พวก เพลี้ยแป้ง พวกเชื้อรา พวกมด อะไรพวกนี้นะครับ ช่วงนี้อยู่ในระหว่างการ เตรียมต้นนะครับลำไย ชุดแรกก็ออกใบแล้วนะครับ ก็เริ่มแก่แล้วครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการ ป้องกันเชื้อรา ขึ้นต้นนะครับ การป้องกัน มด ที่จะขนเพลี้ยแป้งขึ้นต้น การป้องกัน หอยทากที่จะขึ้นต้นไปทำลายผลหรือว่าทำลายใบนะครับ ผมจะแนะนำแบบนี้นะครับ คือ เห็นช่วงนี้ไหมครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ โคนต้นเนี่ยนะครับ เราจะกวาดใบออกจาก โคนต้นนะครับ เราจะกวาดออกจากโคนต้น ที่จริงแล้วต้อง เอาใบเอาอะไรออกให้ห่างๆประมาณสัก 30-50 เซนนะครับ เราจะไม่ให้ใบติดโคนต้นนะครับ เพราะว่า ถ้าใบติดโคนต้นพวกเชื้อรา พวกมด พวกอะไรเนี่ยก็จะ เข้า ขึ้นต้นได้ง่ายนะครับ เพราะมันสกปรกนะครับ พวกหอยทาก พวกอะไรพวกนี้นะครับ เราจะกวาดใบออกจาก โคน ให้ห่างประมาณ 30 เซนถึง 50 เซนก็ได้นะครับ ที่ผมกวาดออกไม่ห่างมากก็เพราะว่าถ้ากวาดออกห่างมาก พวกวัชพืชก็จะขึ้นนะครับ พวกหญ้าพวกอะไรก็จะขึ้น ผมก็เลยเอาออกประมาณสัก เท่านี้พอสัก 30 เซน นะครับ เราจะออกห่างๆมากกว่านี้ก็ได้นะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับ พอเอาออกแบบนี้แล้วนะครับ พื้นพวกนี้ก็จะสะอาดนะครับ จะไม่มี พวกแมงพวกอะไรขึ้นไม่ค่อยขึ้นนะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเอา พวก อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ เอาพวกฟูราดานก็ได้นะครับ มาหว่าน โรย ช่วงนี้นะครับ เพื่อป้องกัน พวกมด พวกหนอน พวกเพลี้ย ไม่ขึ้นต้นนะครับ เพลี้ยแป้งเนี่ยตัวเมียมันจะไม่มีปีกนะครับ มันจะอาศัยมด ให้ พาขึ้นต้นนะครับ ช่วงเวลาที่มันระบาดเนี่ยก็คือ ช่วงที่เป็นดอกนะครับ ช่วงที่เราทำดอกกันพอดอก ออกปั๊บเนี่ยมันก็จะ เห็นไหมครับ เห็นมดไหมครับ มันก็จะ ให้มด พาขึ้นต้นนะครับ สำหรับตัวผู้ของเพลี้ยแป้งมันจะมีปีกนะครับ มันจะบินมาเกาะได้นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการวางยามดนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ผสมปลากระป๋องแล้วก็มาป้ายตามต้นมานะครับ สักจุดหรือ2จุด ลองกลับย้อนไปดูคลิปที่วางยามดดูนะครับ ปีหนึ่งเนี่ย เราจะวางประมาณสัก 2-3 รอบนะครับ 3 เดือนวางครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่า บางทีเราวางไปเสร็จแล้วเนี่ยมัน ไม่ขนเหยื่อก็มีนะครับถ้าใส่ยาเยอะเกินไปมันจะไม่ขนเหยื่อนะครับ หรือบางทีเราวางเสร็จแล้วเนี่ยฝนตกลงมามันช้าล้างเหยื่อออกไปนะครับ เพราะฉะนั้น ปีหนึ่งเราจะวาง3รอบ 3 เดือนเราจะวางครั้งหนึ่ง เพื่อป้องกัน มดนะครับ เราจะทำทุกๆต้นเลยนะครับ เราจะกวาดออกให้ห่างๆหน่อย อันนี้มันไม่ห่างเท่าไหร่ เชื้อราที่อยู่ใต้ใบมันจะขึ้นครับ เราจะกวาดออกให้ห่างๆหน่อย กวาดออกห่างมากก็ไม่ดี เพราะว่าหญ้าจะขึ้นนะฮะ แล้วก็อย่าลืมวางยามดนะครับ ช่วงนี้ผมจะยังไม่วางนะครับ มันเป็นหน้าฝน ผมจะวางอีกช่วงหนึ่งประมาณ เดือนธันวานะครับ เดือนธันวาผมจะวางอีกครั้งหนึ่ง นี่คือวิธี เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการทำลำไยสำหรับช่วงนี้ ที่เราเตรียมต้นอยู่นะครับ ถ้าเรามีเวลาว่างก็มากวาดออก เป็นผลดีมากกว่าผลเสียครับ โอเคครับ คลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ